สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ อากาศเช้าๆตอน 6 โมงนะครับ6โมงเช้าวันนี้นะครับ วันที่ 28 นะครับ เดือนมีนาปี 2566 นะครับ วันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์มีรถเข้ามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ มีหลายๆคันนะครับ ตอนนี้รถเข้ามาใหม่นะครับ จอดเรียงอยู่ข้างล่างหลังนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ก็มีหลาย ๆ คันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมขอรีวิวเจ้าคันนี้กันเลยนะครับ เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ ปี 2011 นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนกระจกเดิมทุกบานนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็สีเคยเก็บมาบ้างนะครับ สีเคยเก็บมานะครับ ย้ำเลยว่ารถคันนี้เคยทำสีมานะครับ แต่ไม่มีการชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่น้ำท่วมแน่นอน 100%นะครับ แม็กสวยยางดี4เส้นนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2005 VN Turbo นะครับ เดี๋ยวราคาผมแจ้งในคลิปให้ลูกค้าได้ทราบกันนะครับ วันนี้ผมพาชมรถกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ ตัวสูงนะครับ Prerunner เครื่อง 2.5 VN Turbo นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 144 แรงม้านะครับ เป็นสีดำ ฟิล์มปลอดเรียบร้อยนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อย เหลือแค่ขัดสีนะครับ ขัดสีขัดเงานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็คือล้างแล้วก็มาจอด แล้วก็รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ ก็โทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ ในนามหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ลูกค้าจะซื้อเงินสดก็สามารถซื้อได้โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยก่อนส่งมอบรถนะครับ หรือว่าลูกค้าจะไปโอนเองก็ได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าสะดวกนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้า มีความพิเศษนะครับ คือสวยนะครับ <laughs> สวยแล้วก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยสีไม่มีตำหนินะครับ เดี๋ยวก็ขัดเงาขัดอะไรให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับผมขัดตรงนี้นี่ชิ้นเดียวนี่ผมขัดตรงนี้นะครับนี่ชิ้นเดียวอันอื่นยังไม่ได้ขัดนะครับ แต่ความเงางามก็เริ่มละสีดำมันจะเงางามอยู่แล้วนะครับ มาเริ่มจากตัวกันชนหน้ากันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับกันชนหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับกันชนหน้ากระจังหน้าเดิมนะครับ ไฟตาเดิมนะครับกระจังหน้าวีโก้แชมป์นะครับ มีไฟตัดหมอกพร้อมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แผ่นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ เดิมแท้นะครับ แต่เธอทำสีมาก็จริงนะครับ แต่ฝากระโปรงเดิมนะครับ มีกระจกด้านข้างกระจกเล็กแต่งให้เรียบร้อยนะครับ กระจกด้านหน้าตัวเดิมโตโยต้าแท้นะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ หลังคาไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีผุบนะครับ โครงเสานะครับ โครงเสาด้านนี้เดิมไม่มีการเคาะนะครับ ยังไม่มีการเคาะกระจกโครเนียมนะครับ ด้านข้าง โลโก้ Hilux VN Turbo นะครับ เป็น 144 แรงม้าตัวนี้นะครับ มือจับโครเนียมนะครับ ประตูด้านข้างไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ สีดำนี้สวย บันไดข้างมีนะครับ มีบันไดข้างเสริมให้ด้วยเรียบร้อยนะครับคันนี้ล้อแม็กนะครับ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยว จะทำความสะอาดให้นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ส่วนภายในนะครับ ภายในปั๊บ นี่นะครับ ผมเปิดให้ดูภายในกันก่อน เป็น smart cab นะครับ cab เปิดได้นะครับ คันนี้ cab เปิดได้นะครับ ราคานะครับ เดี๋ยวผมฟังไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมชี้แจงในท้ายคลิปให้ลูกค้าได้ฟังกันนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับ ให้ดูช่วงล่างไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าจะได้ตัดสินใจในการซื้อรถมือสองกับนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลย เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้มาดูรถนะครับ ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาจองรถกับทางร้านหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ ไม่มีใครได้มาดูรถเลยส่วนมากนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีมาจอง1คันนะครับ เป็นคันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทางด้านกระนวนนะครับ คันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ จบมัดจำมาเรียบร้อยนะครับ มัดจำเลยลูกค้า ขับรถมาดู ถูกใจเลยนะครับ ก็คือคันนี้สภาพเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับ เงาด้วยสีสวยด้วย smart cab นะครับ ยังไม่ได้รีวิวลูกค้าจองแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเรื่อยๆนะครับ คันนี้อธิบายคันนี้ก่อนนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนนะครับ คอนโซลหน้าหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดบ้างนะครับ ก็เป็นจอ Android นะครับ กระจังหน้าสไตล์ สปอร์ตนิดๆนะครับ ตัวปรับแอร์นะครับ อยู่ครบนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันนะครับ พวงมาลัยจะเป็น สีก้านนะครับ ก็จะเป็นแบบแชมป์ขึ้นมาแล้วนะครับ หัวเกียร์นะครับ ไม่มีร่องนะครับ ทุกอย่างไม่มีการเจาะทำลำโพงไม่มีอะไรนะครับคันนี้ ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ไม่หักไม่ชำรุดนะ ใช้ได้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ไฟหลังคานะครับ เรียบร้อยหมดนะครับ อันนี้ซ้ายขวาได้หมดนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ยุ่ยนะครับ ไม่ชำรุดนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นสนิมไม่เป็นคราบนะครับ แล้วก็น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็ตะเข็บด้านข้างเม็ดลงเม็ดอาร์คนะครับ ก็เดิมๆนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับ ก็โอเคนะ นี่อันนี้เดิมๆนะครับ คันนี้นะครับก็ถามว่ารถเคยเก็บสีมาไหมเคยเก็บมานะครับ ก็แต่โครงสร้างเดิมๆนะครับ ตัวนี้ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ด้านข้างจะเป็นโทนสีเดิมๆของโรงงานเลยนะ สติกเกอร์เดิมนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับคันนี้ก็โอเคนะครับ ซ้ายขวานะครับตรง cab นะครับ ไม่มีการทำตู้ลำโพงมาตัวนี้สวยนะครับ พื้นข้างในนะครับ ทุกอย่างโอเคนะครับคันนี้กระจกเดิมสายไล่ฝ้ายังครบนะครับ ไม่มีขาดนะ สายไล่ฝ้าด้านหลังไม่มีขาดนะครับ หลายที่ติดฟิล์มมามันอาจมีขาดบ้างนะครับ ไล่ฝ้าไม่มีขาดหลังคาสวยนะครับ แล้วก็ตะเข็บด้านข้างฝั่งทางด้านหลังนะครับ ตัวเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยนี่นะครับ ไม่มีการทำมาแน่นอน นี่นะครับ ก็ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมดึงลูกปุ๊บนะครับ ก็มีการนะครับก็ เคยเก็บสีมานะครับ มันจะมีสาดข้างบ้างนี่ อย่างที่ผมว่านะครับ บางๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กระจกด้านท้ายเป็นโตโยต้าเดิมแท้แน่นอนนะครับโตโยต้าเดิมจริงนะครับ ก็คันนี้เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวล้างอัดฉีดออกให้แล้วก็ขัดทำความสะอาดนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ขัดสีนะครับล้อแม็กนะครับ เป็นยาง265 70 16นะครับ อันนี้ยางขอบ 16 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องดีคัสซีสวย เดี๋ยวผมให้ดูช่วงล่างไปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดินชมกันเลยนะครับ ไฟท้ายวีโก้แชมป์นะครับกันชนท้ายนะครับ ตัวใหม่ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ สวยด้วยนะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ อันนี้ไฟเดิมแท้นะครับ อันนี้ไฮลักซ์วีโก้ตัว E ไฮลักซ์วีโก้แชมป์นะครับ สีหน้าฝาท้ายน่าจะเป็นสีเดิมๆอยู่มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวด้านท้ายนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มุมตะเข็บนะครับ ด้านท้ายนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ยังมีรอยอาร์คทุกอย่างครบนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คเหมือนกันครบนี่ นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะฝาด้านท้ายมีร่องรอยขูดขีดรอยขนแมวนะครับ เล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือสีดำสีดำอาจจะมีบ้างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมขัดออกให้นะครับ อันนี้ขัดสีให้ได้นะครับ อันนี้เป็นรอย ลื่นนิดนึงนะครับ ไม่ได้เข้าเนื้อสี เดี๋ยวขัดออกให้นะครับ ตัวนี้นะครับฝั่งด้านนี้บางๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับนี่ ก็นะครับ แล้วก็เป็นโตโยต้านะครับ เดิมแท้นะครับ ด้านข้างบันไดนะครับ ต่างๆ หมายเลขคัสซีสวยนะ นี่นะครับหมายเลขคัสซีอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเรื่อยๆดูเรื่อยๆนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,500 นะครับ ลูกค้านะครับดูสามารถเข้ามาตรวจสอบดูรถได้ที่จังหวัดมหาสารคามอีกหนึ่งรอบได้นะครับ ที่ถนนสารคามอำเภอโกสุมพิสัยนะครับพวงมาลัยฟังก์ชันไม่มีนะครับ เป็นผนังก้านแต่ตัวนี้มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ชั้นวางแก้วมีให้เรียบร้อยนะครับ ปรับปุ่มนะครับ พับกระจก ปรับกระจกอะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้ safety lock ใช้ได้ปกติใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ กระจกฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่นะครับ ฟิล์มด้านหน้าติดให้ใหม่ด้านข้างทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ติดให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ประตูใสๆสวยๆนะครับคันด้านข้างเนี่ย ไม่มีร่องรอยนะครับ ไม่มีร่องจากลำโพงน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนตามที่ผมรายงานให้ลูกค้าได้ทราบกันเลยนี่นะครับ ก็นะครับพื้นภายในสวยนะครับคันนี้ แล้วไปชมดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผมจะให้ดูห้องเครื่องคราวนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับวีโก้แชมป์คันนี้นะครับลูกค้าดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรหาได้เลยคันนี้นะครับผมแจ้งราคาให้ทราบนะตรงนี้เลย Toyota Vigo Champ คันนี้ 2.5 VN Turbo ราคา 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลย 0985984026 นะครับ 0985984026 นะครับ 355,000 บาท วีโก้แชมป์ นะครับ 2.5 VN Turbo นะครับ ผมปึ๊บเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ่ะมาดูนะครับ น็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีการขยับน็อตฝากระโปรงมีการขยับเขยื้อนทำสีนะครับแผ่นฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับแล้วก็ด้านนี้เป็นสติกเกอร์นะครับก็โอเคนะครับ ก็เป็นของเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่แล้วก็หม้อน้ำเบรกนะครับทุกอย่างนะครับก็โอเคเครื่องแห้งดีมากนะครับเครื่องแห้งดีมาก แล้วก็คานหน้านะครับคานหน้า LR อยู่ครบหมดนะครับคันนี้ ทั้งคานบนคานล่างนะครับอยู่ตัวหน้าอยู่ล่างหมดครบนะครับคันนี้ แล้วก็แผ่นเพจไม่มีร่องรอยการเช็คปีกใหม่นะครับตัวนี้แล้วก็ทุกอย่างนะครับวัน นี้นะครับ เห็นไหมครับทุกอย่างนะครับโอเคสวยๆนะครับกรองน้ำมันเครื่องนี่เครื่องแห้งดีสนิทมากนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันนะครับน้ำยากระปุกหล่อเย็นกระปุกเดิมโรงงานนะครับของเดิมโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าได้ฟังกันนะครับสำหรับคันนี้ เสียงเครื่องนะครับดังนิ่มมาก วีโก้แชมป์คันนี้นะครับ VN นะครับตัวนี้เป็น VN นะครับ VN จะเป็นตัวนี้นี่ครับนี่ ปลั๊กไฟนี่นะครับ VN นะครับคันนี้เป็น VN Turbo นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับคันนี้ก็เครื่องแห้งๆเดิมๆสวยๆนะครับถ้าใครชอบสีดำนะครับก็แนะนำคันนี้เลย Toyota Vigo Champ นะครับเครื่อง 2.5 VN Turbo นะครับ144 แรงม้านะครับตัวนี้ ในราคา 355,000 บาทแคปเปิดได้สวยๆแอร์เย็นจอ Android นะครับครบทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยนะครับไม่มีอะไรต้องทำเพิ่มเติมนะครับคันนี้ลูกค้าสามารถ ขับใช้งานได้เลยนะครับผมก็จะวันนี้ก็จะปั่น สีให้มันเงาขึ้นนิดนึงนะครับก็จะมีการปั่นเงานะครับขัดสีให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นี่นะครับ นี่ผมก็จะขัดสีอะไรให้นะครับ เรียบร้อยหมดนะครับการขัดสีดำอาจจะเป็นวงเป็นคลื่นบ้างนะครับ แต่ความเงางามก็สวยนะครับ ถ้ารถสีดำขัดเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะแบบว่าเหมือนกับรอยขนแมวเล็ก ๆ นะครับ ถ้าเราขัดแต่ว่าความเงางามจะได้สีกระจ่างใสขึ้น ก็แลกกลับมากับตัวอย่าง 2 อันนะครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าไม่ขัดมันก็จะเป็นสภาพนี้เลยได้เลยนะครับ ก็ถามว่าเงาครับ แต่ไม่เต็มที่ 90% นะครับ แต่ถ้า 80% ถ้าขัดก็ 90% นะครับ แต่จะไม่เหมือนสีเดิมๆของโรงงานแต่แค่นั้นเองนะครับ แต่รถสวยนะครับ รถสวยพร้อมใช้เลยนะครับ มาฟังเสียงนะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูว่ารถคันนี้มีควันอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยนะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่200,000กว่ากิโลนะครับ200,000กว่ากิโลเดี๋ยวผมจับให้250,000นะครับคันนี้ กระจกนะครับ เนี่ยขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ระบบ safety ล็อกเรียบร้อยนะครับ กระจกพับได้นะครับ กดพับปุ๊บ พับมาหาเราแล้วนะครับปั๊บนะครับ แล้วก็กดออกนะครับ นะครับให้ได้นะครับ ทุกอย่างนะครับกุญแจ รีโมทนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับคันนี้วีโก้แชมป์ 2.5 นะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแผ่นฝากระโปรงลงก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพา ลูกค้านะครับ เข้าไป ชมช่วงล่างสำหรับคันนี้กันแล้วกันนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าเดี๋ยวพาชมช่วงล่างกันสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้ว ให้ดูช่วงล่างไปเลยนะครับ ว่าช่วงล่างเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ หยิบโทรศัพท์นะครับ จดเบอร์ไว้เลยนะครับ 098-598-4026 นะครับ 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการ ไปชมช่วงล่างกันดีกว่าครับสำหรับคันนี้ Toyota Vigo Champ 2.5 VN Turbo ปี 2011 คันนี้กันเลย ในราคา 355,000 บาทนะครับ ไปชมช่วงล่างกันเลย ก็เข้ามาชมช่วงล่างกันเลย กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ มาดูช่วงล่างกันเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับล้อนะครับ ช่วงล่างซุ้มเดิมนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับยังให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับคันหน้าเดิมแท้แน่นอนวันที่ผมจะคันนี้ถ้าไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ถ้าคนไหนจอง เดี๋ยวทำให้ดำเงางามเลยนะครับ อันนี้เม็ดองเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ อยู่ตะเข็บเดิมหมดนะครับผ่านแผงหน้าเดิมนะครับ ลูกมงลูกหมากซ้ายขวานะครับ ไม่มีร่องรอยแตกนะครับคันนี้สวยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับซินคอหน้าไม่มีรั่วนะครับ ใต้ท้องนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมันกงน้ำมันเกียร์ก็ไม่มีรั่วซึมมาตรงนี้นะครับ ไม่มีนะครับซีลคอหลังไม่มีรั่วข้างบนนะครับ โอเคนะครับ ก็คือใต้ท้องน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึมเครื่องดีคัสซีสวยนะครับ อันนี้นะครับ ขอย้ำเลยยังไม่มีการล้างนะครับ ผมให้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวให้เด็กนะครับ ล้างอัดฉีดแล้วก็ถูคัดทรงคัสซีให้เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับตอนนี้ ยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ล้างให้ลูกค้าได้เห็นเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนี่นะครับนี่อันนี้คือเครื่องสวยจริงนะครับ สวยจริงๆนะอันนี้ถ้าล้างออกแล้วยิ่งสวยกว่านี้อีกนะครับ ลูกค้านี่นะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ คันนี้นะครับนี่สำหรับลูกค้านะครับ สนใจนะครับ เห็นไหมครับคันนี้เดิมๆนะครับตะเข็บด้านข้างเดิมใต้ท้องไม่มีผุนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยบอกได้เลยนะครับ อันนี้ระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ มีเบรก ABS แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างนะครับ โอเค พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ด้านท้ายตะเข็บเดิมนะครับพ่นกันสนิมด้านล่างให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมท้ายนะครับ ฝั่งซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับต่อรอยตูดรอยอะไรต่างๆนะครับสำหรับคันนี้อ่ะนะครับ มาเป็นพิธีแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาชมรถตัวจริงได้อีกนะครับ โอ้โหมันล้างรถยังไงเนี่ยยังไม่สะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมล้างให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ล้างอาชีพให้ช่วงลงช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับนะครับ ทุกคันแล้วนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ก็รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันไปแล้วนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ เครื่อง 2.5 VN Turbo นะครับ ราคา 355,000 บาท ดาวเริ่มต้นที่ 35,000 บาทจบนะครับ 35,000 บาท ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 พันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรหาได้เลยที่เบอร์ 0985984026 นะครับ ดาว3ราคา 355,000 บาทนะครับ 355 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลย 0985984026 นะครับ เดี๋ยวพามาชมกันต่อนะครับ เดี๋ยวรถนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเป็น Tiger D4D Common Rail มี 2 คันนะครับ คันนี้ 100,000อันนี้ 139,000 ทั้ง 2 คันเลือกได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาชมรถได้นะครับ ขายตามสภาพนี้นะครับ Tiger D4D Common Rail นะครับ 139,000 บาททั้ง 2 คัน เดี๋ยวผมรอชมคลิปรีวิวได้นะครับ ทั้ง 2 คันนี้นะครับ ก็มีมาแล้ว Tiger นะครับ ส่วนคันไหนที่ยังว่างนะครับ มาฝั่งนี้ก่อนนะครับ อันนี้ 235,000 บาทนะครับ เป็น Toyota Vigo 2.5 ตัว G นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้ดาว 35,000 เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยๆนะครับ คันนี้สวยเลยนะครับ ราคา 235,000 บาทนะครับ 235,000 บาท Vigo คันนี้นะครับ คันนี้สวยนะครับ สวยนะครับ 235,000 บาทนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo 2.5 ตัว G นะครับ ส่วนคันนี้นะครับไม่ได้รีวิวแล้วลูกค้าโอนมัดจำเรียบร้อย 5,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้ากระนวลวีโก้แชมป์ไอวีโก้สมาร์ทแคปนะครับคันนี้ อันนี้ นะครับลูกค้าจบไปแล้วนะครับคันนี้ 350,000 บาทนะครับคันนี้ อันวีโก้ สมาร์ทแคป 2.5 นะครับคันนี้จบไปแล้วนะครับลูกค้ามาจำเรียบร้อยนะครับ มันยังมีอีกหนึ่งคันนะครับยังมีอีกหนึ่งคันวีโก้สมาร์ทแคปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู วีโก้สมาร์ทแคปอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็ Honda Civic นะครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะพาชมนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ Honda Civic ก็มีนะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นปี 2009 นะครับ Vigo Smart Cab นะครับคันนี้สวยจริงนะครับสวยเหมือนกันคันนี้นะครับราคา 310,000 บาทนะครับ Vigo Smart Cab นะครับอันนี้แคปเปิดได้นะครับผมให้ดูนะครับแคปเปิดได้จริงไหมนะครับ นี่นะครับผมให้ดูเลยความสีเงางามนะครับ เดิมๆนะครับคันนี้เนี่ย นี่นะครับแคปเปิดได้นะครับ เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยเพิ่งขัดสีเสร็จอย่างเดียวนะครับอันนี้นะครับ Vigo Smart Cab ปี 2009 นะครับคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาก่อนได้เลยนะครับใครสนใจก่อนได้ก่อนนะครับคันนี้ก็เป็น Vigo Smart Cab นะครับแคปเปิดได้เป็นตัว E นะครับตัวนี้นะครับนี่สวยๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Vigo 2.5 นะครับคันนี้ราคา 200,000 นิดๆเองนะครับเป็นปี 2008 นะครับสวยๆเลยใสๆแต่เป็นตัว J แต่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับนี่ทำเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับคันนี้ก็ราคา 200,000 ต้นๆนะครับปี 2008 นะครับเครื่องดีคัสซีสวยเหมือนกันนะครับคันนี้ เดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมคลิปรีวิวให้ดูนะครับคันนี้สวยจริงบุรีรัมย์ก็ป้ายบุรีรัมย์นะสวยนะครับคันนี้ อันนี้สวยนะครับยังไม่ได้ขัดสียังไม่ทำอะไรแต่นี่คือสภาพเดิมๆมาเลยแบบนี้เลยความเงางามส่วนด้านนั้นขัดสีแล้วนะครับเดี๋ยวรอชมได้นะครับคันนี้ Vigo Smart Cab 2.5 นะครับตัวนั้นเป็น Vigo 2.5 อินเตอร์ธรรมดานะครับตัวนั้นเดี๋ยวค่อย รีวิวให้ดูเรื่อยนะครับอ่ะนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับส่วน วีโก้แชมป์คันนี้ก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อ่ะสำหรับวีโก้นะครับเสร็จไปแล้วทุกคันนะครับเดี๋ยวผมทยอยรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับรถก็ด้านหน้าด้านท้ายมีหมดนะครับสำหรับคันนี้วีโก้แชมป์ 2.5 นะครับ VN Turbo นะครับคันนี้ถ้าใครสนใจก็โทรหาได้เลย 0985984026 ราคา 355,000 บาทนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ